เจริญพร ท่านสาธุชน ผู้สนใจ ใฝ่ธรรม ทุกท่าน ก่อน ที่จะเข้าสู่ช่วงของการฝึกปฏิบัติ ก็จะตอบคำถามก่อน
น้อมกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ ในความเมตตาที่มีต่อท่านสาธุชนทางบ้านเจ้าค่ะ คำถามที่หนึ่งเจ้าค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ โยมเพิ่งเริ่มฝึกการรู้สึกตัว ตามที่พระอาจารย์สอน วันนี้ มีคำถามที่สงสัยเรื่องความติดข้องของจิตเจ้าค่ะ ขออนุญาตสอบถามว่า การที่เรามีคำถาม หรือมีข้อสงสัยในบางเรื่อง แต่ยังไม่มีโอกาสหรือจังหวะที่จะสอบถาม เมื่อเวลาผ่านไป นึกขึ้นมาได้แล้วถาม จะถือว่าจิตของเราติดข้อง หรือเศร้าหมองหรือไม่เจ้าคะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ในการฝึกปฏิบัติเนี่ย ก็มีการฝึกฝน ไปโดยลำดับลำดานะ ถ้าจะบอกถึงสิ่งที่มันเป็นความเป็นกลางที่แท้แล้วนะ นั่นคือผลลัพธ์และเป็นสภาวะของปลายทางนะ แต่ระหว่างการดำเนินก็เรียกว่าดำเนินอยู่ในหนทางสายกลางนั่นเอง ทางสายกลาง ก็คือการละทางสุดโต่งนะ อะไรที่มันหย่อนเกินไป มันตึงเกินไปนะ มีความพอดี มีความเป็นปกติ มีความเป็นธรรมดานั่นเอง เส้นทางที่จะคืนสู่ความเป็นธรรมชาตินั้นนะ ก็คือการคืนสู่ความเป็นปกติ คืนสู่ความเป็นธรรมดานั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการติดข้องเนี่ย มันมีระดับของการ ดำเนินของมันอยู่นั่นเอง ในพื้นฐานนะที่เรียกว่าติดข้องต่อกายเนี่ยนะ ก็คือการที่เราหลงเพลิดเพลินนะ ติดใจนะ เรียกว่าเกิดตัณหาความทะยานอยากในสิ่งต่างๆนั่นเองนะ การหลงเพลิดเพลินอยู่กับโลกจนเกินไป หมกมุ่นอยู่กับสิ่งต่างๆจนเกินไปนะ หลงยึดมั่นถือมั่นจนเกินไปนะอันนี้เรียกว่าการติดข้องต่อกายนะ ปล่อยจิตใจให้หลงวกวนไปกับสิ่งต่างๆเกินไป นะเรียกว่าหย่อนเกินไปบ้างนะบางทีก็ตึงเกินไปพยายามเข่งตึงบีบเค้นเกินไปบ้าง นะ การปล่อยวางก็ไม่ใช่การปล่อยปละละเลยนะ การทอดธุระไม่ใยดีเนี่ยก็ตึงเกินไปก็ติดข้องเช่นกันอย่างเงี้ย เริ่มตั้งแต่พื้นฐาน ก็เป็นผู้ที่เรียกว่า นะใช้สติปัฏฐานในการฝึกฝนเนี่ยนะ สติปัฏฐานก็เริ่มที่ตั้งกายตรง นะดำรงสติมั่น รู้ธรรมเฉพาะหน้านะ อุปสรรคของความเป็นกลางคือการเอนเอียงติดข้องต่อสิ่งต่างๆนะ วิธีการแก้ความเอนเอียงก็คือยืดตัวขึ้นตั้งกายตรงนั่นเองนะอะไรที่มันเอนเอียงที่มันไหลไปมันติดข้องมันก็ ถูกดัดด้วยการยืดตัวตั้งกายตรง คำว่าตั้งกายตรงเนี่ยนะก็มีนัยยะตั้งแต่เรื่องกายภาพก็คือตรง ในเรื่องของความตรงทางกายนะเช่น การไม่เบียดเบียนนะ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่ทุจริตฉ้อโกง ไม่ประพฤติผิดในกามเนี่ย เรียกว่ามีศีลคือความเป็นปกติเนี่ยเรียกว่าความตรงทางกายนะ เรียกว่า สุจริตสามกายสุจริตวาจาสุจริตวจีสุจริตเนี่ยเรียกว่าตรงทางกายนะ ความเป็นผู้ตรงต่อการนะรู้จักเวล่ำเวลา รู้จักกาลเทศะความเหมาะสมรู้จักบทบาทหน้าที่ของตน รู้จัก การที่พึงกระทำต่อบุคคลต่อสถานที่นั้นๆเนี่ย มีความซื่อตรงเนี่ยความตรงเนี่ยแหละเป็นพื้นฐานของความเป็นกลางนะ ตนมีบทบาทหน้าที่อะไรก็ทำกิจการงานของตนนะ เรียกว่าไม่เอ็นเอียงนะ คนเราเนี่ยมันจะเอ็นเอียงลำเอียงเพราะรักบ้าง ลำเอียงเพราะชังบ้างนะ ลำเอียงเพราะความกลัวบ้างลำเอียงเพราะความหลงบ้าง การจะแก้การเอ็นเอียงก็คือความซื่อตรงนะ ความซื่อตรงเนี่ยเป็นพื้นฐานของการดำรงอยู่ มีความซื่อตรงมีความอ่อนโยนนะใจเขาใจเราต่างๆนะเพราะฉะนั้นคำว่าการติดข้องเนี่ยนะมันมีระดับในการก้าวเดินลงไป เริ่มต้นตั้งแต่พื้นฐานตรงนี้ก่อนนะ พอเข้าระดับวิถีสมณะแล้วเนี่ย สังเกตอริยมรรคมีองค์8หรือทางสายกลาง พระองค์สอนตั้งแต่การละทางสุดโต่งนะ ถ้าระดับนักบวชแล้วก็เรียกว่าการละการประกอบตนพัวพันอยู่กับกามคุณและอารมณ์ที่น่าใคร่น่าปรารถนาเนี่ย ถ้าสำหรับวิถีสมณะนี่คือหย่อนไปแล้วถ้าไป นะเพลิดเพลินอยู่กับกามคุณอารมณ์เนี่ยนะ ตึงเกินไปก็ทรมานตนให้ลำบากนะ บางทีอยากพ้นทุกข์มากเลยก็เข่งตึงมากเลยบีบเค้นมากเลยมันใจมันก็ไม่เป็นปกตินั่นเองนะ ความเป็นธรรมชาตินั้นนะ ก็เริ่มต้นด้วยความเป็นปกติความเป็นธรรมดาเนี่ยแหละนะเรียกว่าทางสายกลางมีความพอดีนะ มีความเป็นปกติมีความเป็นธรรมดามีความสมดุลในการใช้ชีวิต สมดุลทางโลกสมดุลทางธรรมนะ balance สมดุลภายนอกสมดุลภายในนะ ภายนอกคือเรื่องกายภาพการใช้ชีวิต ภายในก็คือเรื่องของสภาวะธรรม เนี่ยเริ่มต้นให้ถูกตั้งแต่พื้นฐานความเข้าใจตรงนี้นะ เหมือนเราจะสร้างบ้านมันก็ต้องลงหลักปักฐานนะลงเสาเข็มตอหม้อนะ สร้างรากฐานให้ถูกต้อง ก็คือความซื่อตรงความอ่อนโยนเป็นพื้นฐาน นะจากนั้นมันก็จะเข้าสู่ระดับการปฏิบัติสภาวะขึ้นไป ก็จะเริ่มเกิดการหลุดออกจากสิ่งต่างๆนะการละวางกายเนี่ยนะ จากปกติใจเรามันหลงไปกับสิ่งต่างๆพอเริ่มฝึกสติจากกายตรงดำรงสติมั่นรู้ธรรมเฉพาะหน้า นะจากจิตที่มันเริ่มไหลไปก็เริ่ม ดึงกลับมาได้มีความรู้ตัว รู้สึกตัวขึ้นมาได้อยู่เสมอนะ ใหม่ๆสังเกตมันมีสติได้ไม่นานเดี๋ยวใจมันก็ไหลไปไหลไป ก็เพียรฝึกปฏิบัตินะจนมีสติตั้งมั่นขึ้นมานะมีสติมั่นคง นี่คือดำรงสติมั่นแหละรู้ธรรมเฉพาะหน้าก็อยู่กับปัจจุบันตรงนี้ให้ต่อเนื่องกันไป นะก็เดินอยู่ในทางสายกลางระดับสภาวะนะก็จะเริ่มคืนสู่ความเป็นกลางคลายออกหลุดออกในแต่ระดับนั่นเองนะ การละกิเลสมันก็จะมีตั้งแต่กิเลสอย่างหยาบ กิเลสอย่างกลางกิเลสอย่างละเอียดต่างๆนะ เพราะฉะนั้นก็ทำความเข้าใจธรรมะมีตั้งแต่ระดับพื้นฐาน ระดับท่ามกลางระดับที่สุด เรามีข้อสงสัยอยู่นะ ถึงเวลาอันเหมาะสมเราก็สามารถนำมาซักถามนะตามกาลเป็นผู้ตรงต่อกาล รู้ว่าจังหวะไหนควรถามจังหวะไหนยังไม่ควรเนี่ย อันเนี้ยไม่ถือว่าเป็นการติดข้องนะ เป็นวิธีของทางสายกลางปกติเป็นผู้ตรงต่อกาลนั่นเองนะ เวลาไหนควรทำอะไรนะกาลเทศะนะความเหมาะสมต่อบุคคลต่อสถานที่ต่อบทบาทหน้าที่ของตน การไม่ก้าวล่วงกิจของผู้อื่นอย่างนี้เป็นต้น อันนี้อยู่ในวิธีของความซื่อตรงของความตรงของทางสายกลางนั่นเอง นะ เพราะฉะนั้น คำว่าความเป็นกลางเนี่ยมันมีระดับนะให้เดินอยู่ในทางสายกลางเนี่ยเรื่อยไป จนถึงจุดหนึ่งจิตมันคลายออกคลายออกมันจะคืนสู่ความเป็นกลางโดยลำดับลำดาอยู่แล้วนะ สุดท้ายแล้วถ้ามันถึงระดับสภาวะธรรมเนี่ยใจมันจะไม่ติดข้องไม่เกาะเกี่ยวกับสิ่งใดนั่นเอง นั่นคือความเป็นกลางการไม่ติดข้องนะ การติดข้องเนี่ยมันก็จะมีระดับของมันเช่นจากติดข้องเรื่องของสิ่งหยาบๆนะ พอเริ่มละได้มันจะเริ่มเข้าถึงสภาวะธรรมนะ ก็ยังติดข้องต่อสภาวะธรรมนะที่เรียกว่ารูปราคะอรูปราคะต่างๆมันจะค่อยๆละออกละออกโดยลำดับนั่นเอง มันจะไม่ใช่สิ่งที่เราละทั้งหมดโดยสิ้นเชิงแต่มันจะเป็นค่อยเป็นค่อยไปโดยลำดับของการปฏิบัติ ที่เรียกว่าละสัญโยชน์10ประการนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นก็ใช้หลักพื้นฐานเราค่อยๆดำเนินระดับสภาวะก็คือ ดำรงสติมั่น รู้ธรรมเฉพาะหน้า อยู่กับปัจจุบันให้ต่อเนื่องกันไป สังเกตเดี๋ยวใจมันก็จะไหลไปกับอดีตบ้าง ไหลไปกับอนาคตบ้างคิดกังวลต่างๆนานาบ้าง หรือบางทีมันก็จิตส่งออกไปกับเรื่องราวต่างๆรู้ตัวก็ดึงกลับนะ ทำความรู้สึกตัว อยู่กับปัจจุบันให้ต่อเนื่องกันไปนะ เพราะฉะนั้นคำว่าการไม่ติดข้องนี้มันมีระดับตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ที่สุดทีเดียวนะ ค่อยๆเรียนรู้ฝึกหัดไป ระดับที่สุดมันเป็นผลลัพธ์แหละมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะทำได้ ความเป็นกลางที่แท้ไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างได้ มันเป็นผลลัพธ์จากการที่เราฝึกฝนไปโดยลำดับนั่นเอง อย่างการปฏิบัติเราก็เพียรปฏิบัติไปปฏิบัติแต่ถ้าถึงจุดที่จะคืนสู่ความเป็นกลางจริงๆมันไม่ใช่เกิดจากความพยายามแล้วนะ มันเป็นสภาวะที่หมดความพยายามที่เรียกว่าสิ้นตัณหานั่นเองเป็นผลลัพธ์นั่นเองมันจะไม่ใช่สิ่งที่เราจะทำได้เลยว่าเราทำให้มันเป็นกลางถ้าเรายังมีความพยายามยังทำอยู่ มันจะไม่ใช่สภาวะที่เป็นผลลัพธ์ ผลลัพธ์มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนั่นเอง การที่จะคืนสู่ภาวะนั้นก็คือ มันสิ้นละตัณหาเยื่อใยทั้งหลายทั้งปวงความพยายามทั้งหลายทั้งปวง ที่เรียกว่าสิ้นอาลัยในตัณหา ตรงนั้นมันต้องผ่านกระบวนการเพาะบ่มไปโดยลำดับนั่นเองก็ให้ศึกษาไปโดยลำดับตั้งแต่ระดับเบื้องต้น แล้วก็ระดับท่ามกลาง ส่วนที่สุดมันเป็นผลลัพธ์นั่นเองที่เรียกว่าขึ้นฝั่งนะ
คำถามต่อไปเจ้าค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ โยมอยากเรียนถามสภาวะ ขอความเมตตาจากพระอาจารย์ช่วยชี้แนะด้วยเจ้าค่ะ โยมปฏิบัติธรรมมาหลายปี เมื่อชอบหรือไม่ชอบ จะกำหนดรู้ตามอารมณ์ที่เกิดขึ้นมาโดยตลอด แต่ปีนี้จนถึงตอนนี้ โยมรู้สึกว่าสภาวะแย่ลง เช่น โกรธง่าย ไม่พอใจง่าย พูดจาก็หยาบ คำพูดปกติ แต่รู้สึกว่าหยาบกระด้าง โยมกำหนดรู้ตามอารมณ์หรืออาการที่เกิด แต่ก็ดับหรือทอนอารมณ์หรืออาการนั้นๆไม่ได้เจ้าค่ะ เวลาที่โดนกดดันหนักๆจากคนรอบข้าง โยมก็จะนิ่งเฉยไปเลย สมองไม่มีความคิดใดๆ มันตื้อ มันตันไปหมด ทั้งๆที่ตัวเองขณะนั้น พยายามใช้สมองคิด หรือพิจารณาต่อสิ่งที่มากระทบเจ้าค่ะ โยมไม่รู้ว่าจะแก้สภาวะของตนอย่างไร หรือเพราะว่าโยมมีความยึดมั่นถือมั่นมากไป จึงเกิดสภาวะที่ย่ำแย่ ยิ่งช่วงนี้ ยิ่งรู้สึกว่าคุณภาพในการดำเนินชีวิตของโยมแย่ลงมากๆเจ้าค่ะ นอกจากนั้นยังมีหลายสภาวะที่เกิด แต่ไม่รู้จะอธิบายออกมาอย่างไร จึงกราบขอความเมตตาจากพระอาจารย์ ได้โปรดช่วยชี้แนะหนทางสว่างให้ด้วยเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
กลับมาฝึกพื้นฐานให้ดีนะ เหมือนการที่เราจะสร้างบ้านสร้างตึกให้สูงขึ้นไปนะ งานฐานรากสำคัญไหมนะสำคัญมากเสียเดียวพื้นฐานนะธรรมะระดับเบื้องต้นนะเป็นบาทฐานที่สำคัญที่สุดทีเดียวนะทั้งพื้นฐานในการใช้ชีวิตที่ถูกต้องนะที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์8ก็ดีนะพื้นฐานการวางใจการทำความเข้าใจก็ดี พื้นฐานในเรื่องของการฝึกสติปัฏฐาน 4ก็ดีนะการฝึกพื้นฐานที่ถูกต้องที่มีรากฐานที่มั่นคงนี่แหละนะมันจะทำให้ดำรงอยู่ในวิถีที่ถูกต้องนั่นเอง เหมือนแผ่นดินที่รองรับทุกอย่างเป็นบาทฐานนะถ้าฐานไม่ดีซะแล้วบาทฐานไม่ดีซะแล้วเนี่ยมันก็ยั้งตัวไม่ได้หรอกมันก็ล้มไปนะไหลไปในทะเลลม ทะเลแห่งวัฏฏะต่างๆกลับมาฝึกพื้นฐานให้ดีตั้งแต่ฐานของกายนะทำความรู้สึกตัวจนรู้สึกตัวทั่วพร้อมขึ้นมาได้เนืองๆนะสภาวะที่รู้ตามอารมณ์เนี่ยโดยที่ไม่มีฐานเนี่ย มันจิตมันก็จะไหลซึมไปกับอารมณ์ได้มากเลย อาการที่เล่ามาแสดงให้เห็นว่าขาดกำลังของสติที่ตั้งมั่นนะ แล้วก็กิเลสมีกำลังอยู่มากทีเดียวนะ ใส่ใจกลับมาฝึกเรื่องของพื้นฐานต่างๆในการปฏิบัติ เรื่องของการลดกำลังของกิเลสก็คือลดอาหารของกิเลสลงนะ ลดการสัมผัสโลกลงนะ เรียกว่ามีผู้เป็นผู้สำรวมในศีลเป็นผู้สำรวมอินทรีย์นะ เป็นผู้ที่เรียกว่า รู้ประมาณในการบริโภคนะ ประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่นอยู่เรียกว่ากลับมาฝึกพื้นฐานใส่ใจการปูพื้นฐานที่ถูกต้องนะ วิถีสมณะความมักน้อยสันโดษต่างๆนะ วันนี้ก็เป็นช่วงที่จะเข้าสู่คอร์สการปฏิบัติเช่นกันนะก็สามารถเรียนรู้ฝึกหัดร่วมกันได้นะ กลับมาฝึกพื้นฐานให้มีความหนักแน่นมั่นคงนะ อาการที่เกิดขึ้นมันฟ้องว่ากิเลสมีกำลังมากเขาก็กำลังสติ น้อยในการยั้งตัวนะเกิดภาวะที่จิตมันซึมภาวะที่จิตมันหดหู่ ภาวะที่จิตมัน ไม่ตั้งมั่นนะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะดึงกลับก็คือเรากลับมาฝึกพื้นฐานให้ดีตั้งแต่การใช้ชีวิตนะ พื้นฐานอริยมรรคมีองค์8พื้นฐานสติปัฏฐาน4โดยเฉพาะกลับมาฝึกฐานกายพื้นฐานเบื้องต้นเลย ทำความรู้สึกตัว จนเกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมขึ้นมาได้เนืองๆนะ ฝึกที่จะอยู่กับความรู้สึกตัวทั่วพร้อมขึ้นมาได้เนืองๆนะ จนสภาวะเข้าถึงชั้นของฐานเวทนาที่มันเป็นชั้นพลังงานเนี่ยนะ สภาวะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมที่มันเป็นชั้นฐานเวทนาชั้นพลังงานเนี่ยสติจะมีกำลังตั้งมั่นขึ้น ฝึกที่จะทรงอยู่แม้ในระหว่างวันมันจะยั้งตัวอยู่ได้ นะ เหมือนเราลอยอยู่ในทะเลเนี่ยนะ มันไม่ใช่ว่าเราต้องว่ายว่ายไปแต่เราประคองตัวได้นะ แต่ขาพยุงตัวลอยคออยู่ในทะเลได้นั่นเอง การประคองตัวได้ก็คือการประคองสติมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่เนืองๆนั่นเองนะ สังเกตเมื่อใดกำลังเราตกเนี่ย มันก็จะไหลไปตามแรงดึงดูดของสิ่งต่างๆอารมณ์ความรู้สึก โดยเฉพาะในชีวิตประจำวันที่เราต้องสัมผัสการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรส ใจเราจะไหลไปมากเลย สังเกตดูนะเวลาเรามีสติระวังว่าเราจะรู้สึกได้บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันไหลไปกับแรงดึงดูดกำลังมันไม่พอในการประคองตัวนั่นเองนะ กำลังที่จะพอในระดับในระหว่างวันที่เรียกว่า ต้องมีสติตั้งมั่นในระดับสมาธิก็คือมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ จนถึงระดับที่เรียกว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อมที่มันเป็นกำลังเป็นมวลพลังงานในการประคองตัวอยู่ ที่สามารถทรงอยู่ได้แม้ในชีวิตประจำวัน เหมือนเราลอยคออยู่ในน้ำได้ประคองตัวได้ เมื่อใดที่เราหมดกำลังมันก็จมลงสู่น้ำก็คือห้วงน้ำแห่ง โอคะแห่งตัณหาต่างๆนั่นเองนะ เมื่อใดที่เราฝึกจนมีสติตั้งมั่นมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ได้เนืองๆเนี่ย มันจะกลายเป็นผู้ที่เรียกว่าสำรวมอินทรีย์โดยธรรมชาติเลยนะ แต่ถ้ากำลังไม่ถึงเราใช้โยนิโสมนสิการช่วยได้นะ การพิจารณาโดยแยบคายต่างๆนะ อันเนี้ยมันจะต้องกลับมาเรื่องพื้นฐานในการเรียนรู้สิ่งต่างๆหมดเลยนะถ้าฐานมันดีซะแล้วเนี่ยมันก็ไปอยู่ได้ประคองตัวอยู่ได้นะ อารมณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นมันก็ไม่ไหลไปกิเลสมันขึ้นมันก็รู้แต่ใจมันไม่ไหลไปนั่นเองนะ แต่ถ้ารู้สึกว่าใจเราคอยไหลไปกับกิเลสไปกับอารมณ์เนี่ย จนยิ่งมันเกิดความหงุดหงิดความไม่พอใจนะ กิเลสเนี่ยมันมีอยู่3ระดับ ก็คือกิเลส ที่เป็นภายในที่เรียกว่าอนุสัยมันนอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานนะ จากการที่เราใช้ชีวิตนั่นแหละนะ เกิดราคะบ้างนะเกิดความพอใจบ้างเกิดความโลภบ้างเกิดความกำหนัดบ้าง มันจะสะสมนอนเนื่องอยู่เป็นสิ่งที่เรียกว่าราคานุสัยอนุสัยคือราคะ เวลาเราเกิดสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจไม่พอใจเกิดความหงุดหงิดต่างๆเนี่ย มันจะสะสมเป็นสิ่งที่เรียกว่าปฏิฆานุสัยอนุสัยคือปฏิฆะ ความไม่พอใจ แล้วเวลาหลงต่างๆมันก็จะสะสมเป็นเรียกว่าอวิชชานุสัยอนุสัยคือความหลงต่างๆกิเลสชั้นลึกเนี่ยมันจะเป็นเรียกว่าอนุสัยกับอาสวะที่มันหมักหมมอยู่ภายในนอนเนื่องอยู่ปกติตรงนี้มันเหมือน มันจะไม่ฟูขึ้นมาเหมือนน้ำที่มันตกตะกอนแล้วมันอยู่ใต้ล่างเนี่ยอันนี้กิเลสที่มีกำลังมากสุดแล้วนะ ผลจากการที่เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี่แหละแล้วมันสะสมหมักหมมอยู่ในขันธสันดาน แต่เมื่อใดที่มันมีสิ่งกระตุ้นนะจากการที่เราเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสสัมผัส หรือเกิดการตึกนึกนะเรื่องกามวิตกเรื่องสิ่งต่างๆมันจะเกิดกิเลสที่ฟูขึ้นมาเรียกว่ากิเลสระดับกลาง นะ อะไรที่เราชอบมันจะเกิดความพอใจนะ เกิดราคะเกิดความกำหนัดขึ้นมา อะไรที่เราไม่ชอบไม่ถูกใจมันจะเกิดความหงุดหงิดเกิดความไม่พอใจ กิเลสระดับกลางตรงนี้ถ้าเรามีสติเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกได้อ๋อกิเลสวันๆนี่มันเกิดตลอดเวลาเดี๋ยวก็พอใจเดี๋ยวก็ไม่พอใจนะ กิเลสระดับกลางเนี่ยยังอยู่ในใจของเรามันยังไม่ล้นออกมานะ แต่เมื่อกิเลสมันได้อาหารจนมันมีกำลังมากมันจะเริ่มล้นออกมาเลย ออกมาทางกายทางวาจาแล้วก็ใจแบบหยาบๆเลย อันนี้เป็นกิเลสเป็นของหยาบแล้วนะ กิเลสเป็นของหยาบมันก็จะ เรียกว่าวิติกมะกิเลสคือกิเลสที่มันทำให้เกิดการก้าวล่วงแล้วนะ บางทีก็นะ โลภมากก็เริ่มไปเบียดเบียนผู้อื่นแล้วลักทรัพย์ทุจริตฉ้อโกงนะ เกิด เรียกว่าทุจริตสามกายทุจริตวาจาทุจริตมโนทุจริตแหละนะเกิดความโลภเพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่น กิเลสอย่างหยาบบางทีมันไม่ล้นออกมาทางกายวาจานะแต่มันพุ่งพล่านอยู่ในใจ กิเลสอย่างหยาบนี่คนที่ยังไม่ได้ปฏิบัติก็รู้สึกได้แล้วบางทีโมโหโอ้โกรธเลยนะ หน้าแดงเลยก็มีนะ บางทีก็ลงมือลงไม้พูดจาทิ่มแทงผู้อื่นเนี่ยอันนี้เป็นกิเลสอย่างหยาบแล้วแสดงว่ามันมีกำลังมากแล้วมันล้นออกมาแล้ว เหมือนภูเขาไฟที่มันบ่มเต็มที่แล้วมันก็ปะทุออกมาแล้วเป็นลาวาแล้วนั่นเอง แต่ก้นบึ้งอยู่ข้างในมันมีสิ่งที่หมักหมมมีกระบวนการอยู่ การที่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนโกรธง่ายหงุดหงิดง่ายเนี่ยคือกิเลสหยาบมันล้นออกมาแล้ว นั่นเองนะ วิธีการที่จะลดก็คือ เหมือนไฟมันกำลังลุกโพลนอยู่นะมันมีเชื้อที่จะไม่เผาไหม้อยู่นั่นเองนะ ก็ต้องลดอาหารกิเลสลง ลดเชื้อเอาเชื้อออก เหมือนเขาเวลาเขาจะดับไฟป่าที่มันลามไปแล้วเนี่ยนะ เราไม่มีน้ำไปดับพอหรอกไฟมันมีกำลังมากอยู่นะกิเลสมีกำลังมากนะ เขาจะตีวงค่อยๆลดไม่ให้เชื้อมันลามเข้าไป นะตีวงเพื่อให้ไอ้สิ่งที่มันเผาแล้วมันก็ต้องเผาไปแหละจนกว่ามันจะหมดเชื้อนั่นแหละแต่ว่าไม่ให้มันลุกลามไปนะ ก็คือลดอาหารกิเลสลงลดการสัมผัสโลกลงลดการบริโภคลง อาหารของกิเลสคืออะไร ความติดใจความเพลิดเพลินใจความทะยานอยาก ตัณหานั่นเองความอยากนะ สังเกตไหมเวลาเรากินข้าวแล้วก็ติดใจในรสอาหารอยากได้ใคร่ดีสิ่งต่างๆดูสิ่งต่างๆโดยเฉพาะสิ่งสมัยนี้คนให้ค่ากับเรื่องวัตถุมันก็จะเร้าให้เราเกิดความอยาก พอเราเสพอาหารกิเลสมากกิเลสมันก็ฟูมีกำลังมากนั่นเอง การตามใจกิเลส นะเวลาตามใจกิเลสนะมันจะทำให้กิเลสมีกำลังมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคะก็ดีโทสะก็ดียิ่งเราตามใจมันมันจะยิ่งมีกำลังมาก เรียกว่าด้านมืดของใจนั่นเองนะ ก็เรียนรู้ที่จะฝึกหัด การที่จะละกิเลสก็คือต้องลดอาหารลดกำลังของกิเลสลงลดเชื้อไฟความตัณหาต่างๆก็เข้าสู่การฝึกระดับพื้นฐานนี่แหละนะ ความสำรวมในศีลนะศีลเนี่ยป้องกันกิเลสอย่างหยาบที่มันล้นออกไปเกิดการกระทำละ ทางกายทางวาจาทางใจนะ การสำรวมอินทรีย์นะการตุ้นอาหารกับกิเลสต่างๆความรู้ประมาณในการบริโภคลดการบริโภคลงนะลดการเติมอาหารกิเลสเติมเชื้อไฟเข้าไป นะการประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่นอยู่เพาะบ่มกำลังสติปัญญาขึ้นมา สติปัญญาเนี่ยแหละที่จะเป็นดาบที่ใช้ในการประหารกิเลสนั่นเอง ถ้าสติกำลังเรายังมีกำลังน้อยกิเลสมีกำลังมากอยู่ก็ ลดอาหารของกิเลสแล้วก็ค่อยเพาะบ่มกำลังสติสัมปชัญญะจนเป็นผู้มีสติปัญญาขึ้นมานั่นเองอบรมตนเองด้วยสติปัฏฐานสี่ ตั้งแต่ระดับพื้นฐานเลยฐานกายนะ จนพัฒนาสติเต็มฐานมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมขึ้นมาได้เนืองๆนั่นเอง การเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะนะ การเสพเสนาสนะอาสนะต่างๆนะก็ตามสมควรเพราะว่าคฤหัสถ์ฆราวาสก็จะมี นะจะแตกต่างจากวิถีสมณะ ก็ฝึกเท่าที่เราค่อยๆฝึกได้ค่อยๆแต่สิ่งที่จะชี้ให้เห็นก็คือใส่ใจในเรื่องของพื้นฐานนั่นเองนะการลดอาหารกิเลสการไม่ตามใจกิเลสนะ ลดความอยากการกระตุ้นกิเลสอาหารกิเลสคือตัณหานั่นเอง แล้วก็การฝึกเรื่องของสติสัมปชัญญะจนสติมันมีกำลังในการยั้งตัวนะ การที่จะรู้เท่าทันอารมณ์เนี่ยมันจะต้องมีฐานที่ดีแล้วที่เรียกว่าฐานกาย นะเรียกว่าฝึกจนสติเต็มฐานเนี่ยมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมขึ้นมา มันจะรู้เท่าทันการทำงานของจิตใจได้โดยที่ มันไม่ไหลไปกับอารมณ์นั่นเองไม่ไหลไปกับสิ่งที่ผุดขึ้น คำว่าจิตตานุปัสสนาจิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะเนี่ย มันจะไม่ใช่เกิดจากการที่ เราใส่ใจอารมณ์โดยตรงๆเลยโดยที่เราไม่มีฐานนั่นเอง นะมันก็จะไหลไปกับแรงดึงดูดของอารมณ์ไหลไปกับราคะไหลไปกับโทสะ นะเหมือนเราปวดเราดูปวดมันก็จะไหลไปกับความปวดนั่นแหละ นี่คือเรายังขาดฐานนั่นเองอันนี้ยังหย่อนเกินไป ตึงเกินไปก็คือเฉยเมยเลยไม่สนใจเลยอันนี้ก็สุดโต่งเช่นกัน ความพอดีความเป็นกลางคือประคองสติแค่รับรู้อาการต่างๆที่เกิดขึ้น คำว่าจิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะก็คือมีสติตั้งมั่นอยู่นั่นเอง สติเต็มฐานกายเลย เหมือนเรายืนอยู่บนฝั่งเนี่ย เราจะช่วยคนตกลงเป็นน้ำเนี่ย ถ้าเราไม่ประมาทในกำลังตัวเองเราลงไปช่วยแล้วก็จมน้ำเช่นกันเขาก็ดึงจมเลย เรายืนแล้วเราค่อยๆหยิบยื่นเชือกเข้าไปเราต้องมีฐานอยู่ เราถึงจะประคองตนเองได้ ก็คือฝึกฐานกายเนี่ยแหละจนมีสติตั้งมั่นอยู่กับกายได้ดีรู้สึกได้ทั้งตัวนะโดยเฉพาะมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมระดับเวทนาเนี่ย นะมันจะประคองตัวได้แล้วมันถึงจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าการเห็นตามความเป็นจริงนั่นเอง ไม่ไหลไปจมกับสิ่งต่างๆเราก็ไม่ตึงเกินไปคือเพิกเฉยเลยไม่แยดีเลย อันนั้นก็สุดโต่งนะ ความเป็นกลางคือประคองสติไว้แค่รู้แค่รู้สึกนั่นเอง มีสติตั้งมั่นอยู่ เพราะฉะนั้นค่อยๆฝึกหัดปฏิบัติไปนะ ช่วงนี้ก็จะเข้าสู่คอร์ส5 วันก็สามารถเรียนรู้ฝึกหัดร่วมกันได้เช่นกัน